ตรงนี้มีแหล่งท่องเที่ยวอยู่ในเขตจีจี เป็นยอดเขาเขาเรียกว่า เทียนคงจือเต้า ทำเป็นสะพานข้ามภูเขาสองลูก ซึ่งเหมือนกับเป็นสลิง แต่ว่าสลิงนี่สลิงแข็งแรงมาก จะโยกจะคลึงยังไงก็ไม่มีปัญหา เป็นเขตติดต่อระหว่าง ไถจงกับจังฮั่ว อ๋อ หนันโถกับจังฮั่ว ได้ยินเสียงหรีดกริ่งเรไรพอสมควร เสาร์อาทิตย์น่าจะมีแรงดึงดูดชวนคนมาตรงนี้ไม่น้อยทีเดียว ทำให้นึกถึงที่สิงคโปร์ก็มีจุดท่องเที่ยวธรรมชาติแนวนี้ ซ้ายขวาไปทางนู้น เฮ้ย ตกลงเคยมาหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ไกด์ทัวร์บอกไม่เคยมา ให้ดูสีเขียว ดูธรรมชาติ ดูเมืองจังฮั่ว จากสะพานเชือกสลิง ที่ทอดยาวผ่านเชื่อมภูเขาสองลูก อยากจะให้ดูความมุ่งมั่นเสียสละพัฒนาออกแบบที่ยากมาก ปกติถ้าเป็นลวดสลิงเราคงไม่กล้าเดินลงมา แต่นี่เป็นสลิงที่ออกแบบได้น่าไว้ใจมาก อันนี้เป็นต้นสลิงปกติจะแหลมคมนี้ก็เอาผ้าพันอย่างดี และมีเหล็กอีกหลายเส้นเชื่อมโยง ทำให้เกิดความมั่นใจ ที่เดินก็ไม่หวั่นไม่ไหว ไม่โคลงเคลง คนเดินไปมาก็ไม่กระทบกระเทือนจนทำให้เกิดหัวใจสั่น หัวใจเต้น นี่คือการออกแบบที่ทรงพลัง และคิดถึงส่วนรวมมากๆ เลย คนเดินมาไกลมากเลยเนี่ยแต่ว่าเขาออกแบบเป็นสะพานด้วย เป็นบันไดที่ไม่สูงมากจนเกินไป คนที่เดินมาก็ไม่ตื่นเต้นไม่ห่วงไม่กังวลมากนัก โดยเฉพาะผู้สูงอายุก็กล้าที่จะเดินลงมา ปกติเนี่ยเห็นในประเทศจีนในประเทศที่มีภูเขาสูงเนี่ยทำสะพานแล้วไม่น่าปลอดภัยเท่านี้ ว้าว